สวัสดีครับ
โยโย่สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคนครับ
เดี๋ยวครับก็จะเอ่อสวัสดีวันตรุษจีนทุกคนนะครับ วันนี้ก็จริง ๆ จะบอกว่าไงดีวันนี้เป็นวันที่อากาศดีมาก เพราะปกติถ้าเรานั่งข้างนอกกันจะร้อน วันนี้อบอุ่น
เอ้ยวันนี้ไม่มีฝุ่นแล้วนะครับผม ช่วงนี้ฝุ่นเยอะอยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม ใครป่วย มีใครป่วยไหมที่ผ่านมา เป็นหวัดนิดนึงเป็นหวัดนิดนึงแต่ว่าเริ่มดีขึ้นแล้ว เริ่มดีขึ้นแล้วครับผม
คือต้องพักตีใช่ไหม
ใช่เพราะว่าตีไม่ได้เลยแบบตื่นเช้าขึ้นมาเปิดแบบเห็นแบบฝุ่นแบบร้อยห้าสิบเป็นสีแดงแบบโอ้อดตีอีกแล้วอะไรเงี้ย
ใช่ครับดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ เพราะว่ามันมีวันที่ผมตื่นมาตอนเช้า แล้วก็เห็นใน story ว่าที่มันเป็นหมอกๆก็ถามเขาว่าคืออะไร เขาก็บอกว่าก็มันคือทั้งหมอกทั้งฝุ่นผสมกัน
พูดต่อพูดต่อแล้วพูดต่อพูดต่อ
แล้วก็คือทั้งทั้งหมอกทั้งฝุ่นผสมกันอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเฮ้ยมันก็เหมือนจะเย็นแต่มันก็ไม่เย็นใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ ตรงไหนเอ่ยข้างล่างวะตรงนี้ครับได้ไหมครับ
มากันหรือยังเอ้ยมากันหรือยังมากันนานหรือยังครับผมมากันนานหรือยัง ตั้งแต่เช้าเลยเหรอขอบคุณทุกคนนะครับผมที่แบบมาตั้งแต่เช้าเลย
ครับ เอ๊ะเมื่อวานเมื่อวานเมื่อวานมีเอ่อ谁谁带我的红包吗？在我我的我的我的在在在我头上在吗？不在了。โอเคโอเคครับขออั่งเปาตัวตัวไกด์โอเคโอเคแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงตามตามสัญญาตามสัญญาโอเค
มามา
คุณจะส่งมาไปคุณจะส่งมาไป โอเคครับผมผมมีซองมาแจก
หนึ่งซองเองเหรอหนึ่งซองเองเหรอ
หนึ่งซองก่อน
โอเคหนึ่งซองนะครับ
อันนี้มีชื่อด้วยนะดูที่ซองเป็นชื่อผมภาษาจีน
เดินไปฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้เขาแบบว่า
这个这个我这个是我的红包在呃这个这里有我的名字โอเคครับ แต่ว่า อันนี้คือตามสัญญาที่บอกว่าวันตรุษจีนอยากแจกซองแฟนๆใช่ไหมแต่ว่ามันจะแจกยาก ก็คือวันนี้ผมมีพิเศษพิเศษก็คือว่าอ่า วันนี้ใครเกิดวันนี้ครับ今天是谁的生日เอาความจริงเอาความจริงนะไม่เอาโกหกนะ
ใครใครมีใครเกิดวันนี้ไหมครับผม
ไม่เอาโกหก อยากไหมอ่ะซองเป็นของขวัญวันเกิดเอาความจริงเอาความจริง You have to prove
ฝั่งนี้มีคนเกิดหรือเปล่าครับฝั่งนี้มีคนเกิดหรือเปล่า
วันนี้วันเกิดใครครับ You have to prove that today is your birthday for real. Show your ไอ ดี I will give you this present today. วันนี้ก่อนเอาวันนี้ก่อน วันนี้ไม่มีเลยเหรอ
เดี๋ยวบอกให้เดี๋ยวบอกให้นะ
ไม่มีเลยเหรอ เอาดีๆเอาดีๆเอาแบบเอาแบบเอาแบบว่าไม่แกล้งกันนะ มีไหม
มีไหมครับมีไหมครับใครเกิดวันนี้ยกมือขึ้นเดินมาข้างหน้าเลย
มีไหม ไม่มีอ่ะโอเคงั้นไม่เป็นไรขออีกหนึ่ง งั้นย้อนกลับไปที่วันปีใหม่ใครเกิดหนึ่งมกราครับ谁的生日是一月一日一月一日ความจริงนะครับความจริง You have to show your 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 ไอ ดี Passport is okay.
โอ้มีคนได้แล้วมีคนได้แล้วมีคนได้ของแล้ว
หนึ่งมกรานะครับหนึ่งมกราหนึ่งมกรา หนึ่งมกรา จริงไหม จริงไหมโอเค โอเคครับ ไปเลย
ดีใจด้วยนะครับผมดีใจด้วย
เมื่อกี้ซองแดงอ่ะอันนี้ซองทอง
บอกว่าเดินฝั่งนี้หน่อยเดินฝั่งนี้หน่อยเดินฝั่งนี้หน่อย
เดี๋ยวก่อน อันนี้อะไรเกิดวันที่หนึ่งเหมือนกันเหรอ จริงเปล่า มี ขอขอดูพุทก่อน บอกเลยนะว่าในซองอ่ะไม่ใช่ยี่สิบบาทนะ ไม่ใช่ยี่สิบบาทนะ จริงเปล่า อ๋อ one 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 January first first January เออ first January เราหล่อ อ่ะไม่เป็นไรแต่
มีคนเกิดแล้วมีคนเกิดแล้ว
เอาไม่เอาไม่เอา อ่ะอันนี้สีทองสีทองสีทองพิเศษหน่อยอันนี้ให้คุณครับเฮ้ยขอบคุณครับ ไม่ต้องยี่สิบ หรือว่าเก็บหรือว่าเก็บตรงนี้ แล้วเดี๋ยวจะจะถ่ายให้ดูถ่ายให้ดูตอนแจกอันนี้นะครับถ่ายให้ดู ใช่เพราะว่าเมื่อวานเมื่อวานแจกกันบ่อยๆไปแล้วครับตอนนี้มาแจกแฟนๆที่อยู่ตรงนี้กันใช่ครับ เขาบอกว่าโอ้โอเคเหลืออีกซองนึง เหลืออีกซองนึงนี่เก็บเก็บ เขาบอกอันนี้เหลืออีกซองนึงไม่ต้องคิดเยอะเลยแม่ยุ้ย สวัสดีปีใหม่แล้วเอาจริงๆจริงจริงๆ แปลว่าเตรียมมาพอดีเป๊ะเลยครับผมก็ เขาเรียกว่าอะไรขอให้มีความสุขซึ่งกันและกันในปีใหม่ครับ <laughs> จ๋า อะไรนะ ว่าว่า
ฝั่งนี้เขาบอกว่าให้เดินมาฝั่งนี้หน่อยบอกเขาอยากถ่ายรูปอ่ะ
อ๋อได้ครับ แต่ว่าไม่มีทองแล้วขอโทษครับ หมดแล้ว อ่ะไปไป เล้งบอกไม่มีซองแต่มีใจนะครับ
นี่ มีความรักที่จะให้ที่เขาพร้อมจะให้ทุกๆคน
ครับ มีซองหมายถึงว่า
ไหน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  ไหนไหนไหน
มีเป็นสิบ
นี่
เอามา หมดหมดแล้ว ไม่เป็นไรถือว่าเป็นผู้โชคดีแล้วกันวันนี้
ครับผม
ได้ครับ
คิดถึงทุกคนมากเลยไม่ได้มาแบบงานอย่างนี้นานมากๆเลย ใช่ไหม จริงสิ
ครับ
จริงสิ
ขอบคุณครับ มาฝั่งนู้นบ้างฝั่งนู้นบ้างฝั่งนู้นบ้าง
ได้เลยครับได้เลยครับ
ฮะ หมดแล้ว หมดแล้ว หมดจริงไม่มีเลย เอาใจไปแทนได้ไหม รักครับรักครับ ยิ้มเยอะปวดหัว
How to say cute?
ครับผม
Cute, right?
ฮะ
Cute.
มิงกะลาบา
อ่าน่ารักน่ารักน่ารัก
ครับ อะไรนะครับ มีความสุขมากๆนะครับวันเกิดขอให้เป็นปีที่ดีนะครับ จ๋าว่ายังไงจ๊ะ อะไรนะ
คิดถึงคนบนดอยเหมือนกันครับ คิดถึงคนบนดอยเหมือนกัน
วันจอย บัตรดอย บัตรดอยอ๋อเดี๋ยวนี้มี wording ใหม่แล้วบัตรบัตรดอย บัตรดอยก็อยู่ข้างบน ดีแล้วครับ บัตรดอยดีกว่าติดดอยนะพี่
ไม่นะไม่ไม่พูดอย่างนั้น
ครับ สวัสดีครับเป่าเป้เป่าเป้
เรามาเล่นกับสาวๆฝั่งนี้ฮะ
มาฮากิตะ มาฮากิตะ
เป็นยังไงบ้างฝั่งนี้
อะไรนะครับ ว่า
แกอย่าสาวเท้าเข้ามา
ปกติครับ ฮะ อ่า
มาฮาคิตะ
แน่แน่เออ
I love you
น่ารัก ขอบคุณครับ ว้าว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  อะไรนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับอ๋อ อ่าโดนเรียบร้อย <laughs> ครับ ได้
ครับครับ
ปังปัง ปังปัง
ครับผม มีใครกวินเป่าเบ้ย
ปัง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  ได้ได้ จิ้มแก้มให้หนึ่งร้อยแหมเงินเป็นร้อยซื้อฉันไม่ได้หรอกจ้ะ ฮัลโหลฮัลโหล ที่ไหนฮัลโหลที่ไหนครับ อ๋อขอบคุณครับโอเคโอเค thank you ครับถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน อ๋อขอบคุณครับ ขอบคุณครับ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  ได้ ครับ โอเคงั้นอยู่ตรงนู้นก่อนเนาะ ถ่ายรูปกันครับถ่ายรูปกันถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน ถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน ถ่ายรูปกันถ่ายรูปกันถ่ายรูปกันขอบคุณครับขอบคุณครับ ที่ไหนกันเลย ถ่ายรูปกัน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  เบียดเบียดเข้ามากันหน่อยนะครับผมเดี๋ยวหลุดเฟรมครับ โอเคครับ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
โอเคครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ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 
ไม่ไม่เอาตังค์ด้วย เอ็ม ซี ไม่เอาตังค์
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เชียร์ ฟองฟอง ต้องเป็นฟอง ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ไปไม่ได้ อยู่บนดอย อยู่บนดอยขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ จ้าจ้า ครับ
อย่าลุมน้อง